สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พีชยู Channel นะคะกับรายการ Voice Book by พีช มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อเอ่อรวมเรื่องสั้นนะคะในชุดหนังสือ มันสามหัว กับ เรื่องบทเรียนทางไปรษณีย์ผลงานแปลสำนวนของคุณเนื่องน้อยศรัทธา อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสั้นขนาดยาวซึ่ง เอ่อเนื้อหานี่ค่อนข้างยาวมากก็เลยขอแบ่งเป็นสามตอนครั้งที่แล้วฟังไปแล้วกับตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เรามาต่อ กับบทเรียนทางไปรษณีย์ตอนที่สอง ปลายเดือนสิงหาคมขาของเขาก็แข็งแรงพอที่จะเดินได้โดยไม่ต้องอาศัยไม้เท้า แม้จะต้องเดินช้าๆและขาข้างนั้นก็พับลงไปเฉยๆเพราะเข่าอ่อนโดยไม่รู้ตัวเป็นครั้งคราวบ้างก็ตาม ถึงแม้จะต้องกระเพลกแต่ก็ยังเดินได้ ถึงแม้ขาจะพับแต่เขาก็เรียนรู้ที่จะประคับประคองตัวเองด้วยขาข้างดีไม่ให้ตัวเองทันล้มไปได้โดยเร็ว จิมอิ่มเอมปิตินักที่สามารถเดินได้อีกครั้งหนึ่ง พอตกปลายเดือนสิงหาคมบทเรียนทางไปรษณีย์บทที่สิบก็มาถึง จิมรู้ดีว่าเขาเรียนรู้ได้มากเท่าที่เขาจะสามารถทำได้โดยลำพังแล้ว เขาจังงังด้วยความทึ่งขณะที่ก้าวเข้าสู่แผ่นดินมหัศจรรย์แห่งศาสตร์สาขาใหม่ที่เปิดกว้างอยู่เบื้องหน้าเขา บทเรียนที่สิบโลเนียวได้เลวพอๆกับบทเรียนที่ผ่านมา เพียงแต่หนาขนาดหนังสือหนึ่งเล่ม เมื่อเรียนจบบทที่สิบ เขารู้ว่าเขารู้ภูมิหลังของศาสตร์ใหม่นี้มากขึ้น เขาต้องการที่จะพูดกับใครสักคนที่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์แขนงนี้แล้วก็สมัครเรียนแบบเดียวกับเขา แต่ก็หาใครที่รู้เรื่องโรงเรียนทางไปรษณีย์แห่งนี้ไม่ได้เลย ไม่มีใครเคยได้ยิน เขาเองก็ไม่ได้เห็นโฆษณาของโรงเรียนอีกเลย หลังจากจดหมายเวียนฉบับแรกนั้นแล้ว เขาฝากมิสเตอร์แมคคาฟี่ส่งแบบฝึกหัดบทเรียนที่สิบกลับไปอย่างเคยและจึงตัดสินใจไปแฮนเดอร์สันไอโอวาเพื่อเยี่ยมโรงเรียนควินคอน อดเสียดายไม่ได้ที่ฝากแบบฝึกหัดไปส่งทางไปรษณีย์ เขาน่าจะเอาติดตัวไปส่งด้วยตัวเองก็จะถึงครูได้เร็วกว่าระบบไปรษณีย์ท้องถิ่น รถไฟจอดที่เฮนเดอร์สันไอโอวา มีเขาลงเพียงคนเดียว จิมเบิ่งตามองดูไปรอบๆคนขายตั๋วนั่งง่วงนอน นายสถานีกับภารโรงมองดูเขาอย่างทึ่ง ต้องการหาใครเหรอคุณ ผมกำลังหาแอนเดอร์สันไอโอวาที่นี่ใช่ไหมครับ คุณมาถูกที่แล้ว แต่อย่าเดินเร็วนักนะเดี๋ยวจะทะลุเขตเมืองออกไป เขตเมืองมันแค่ร้านขายยาสมิธนั่นแหละ จิมอ่านป้ายร้านขายยาเหนือประตูนั่นได้ถนัด แล้วก็ชำเลืองดูป้ายข้างๆที่เพิ่งมองเห็น แอนเดอร์สันไอโอวาประชากรแปดร้อยหก เอิมผมต้องการพบคนที่ชื่อมิสเตอร์ เอ็ม เอช ควินคอนเขาทำโรงเรียนทางไปรษณีย์อยู่ตรงไหนสักแห่งของที่นี่คุณรู้จักเขาไหมครับ นายสถานีทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง อยู่มาจะยี่สิบเก้าปีเดือนตุลานี้แล้วยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยนะคุณ ฉันรู้จักคนที่นี่ทุกคนแหละ มีโรงเรียนทางไปรษณีย์ไหมครับ ไอ้ที่พอจะนับว่าเป็นโรงเรียนได้ก็มี มิสแมรี่เบลแอนซิมมอน แกเปิดโรงเรียนสอนเสริมสวย นานๆครั้งเท่านั้นแหละ แต่แกก็สอนกับตัวไม่ใช่ทางไปรษณีย์หรอกนะ วุ่นวายใจพอสมควร จิมพึมพำขอบคุณ แล้วก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟช้าๆภาพที่เห็นก็คือเมืองกระจิตลิดหงอยๆเมืองหนึ่ง จำนวนประชากรก็คงลดลงไปจากจำนวนที่บอกไว้ที่ป้ายเป็นไหนๆแล้ว ตรงหน้าเขาคือร้านขายของโยเย ถัดไปมีป้ายระบุว่าเป็นสำนักงานในอำเภอ ฟากถนนข้างเดียวกับเขาห่างออกไปราวสองร้อยฟุตก็คือร้านขายยาสมิธ มีอานม้า ปุ๋ยสำเร็จตั้งโชว์ในตู้กระจกหน้าร้านด้วย อีกทิศหนึ่งก็ประกอบไปด้วยที่ทำการไปรษณีย์ธนาคารกับธุรกิจที่ประกาศตัวเองว่าเป็นสำนักงานหนังสือพิมพ์และรับพิมพ์สิ่งต่างๆจิมมุ่งตรงไปที่นั่น คนที่ร้านขายของสองสามคนจ้องมองดูเขากระเพกย่ำถนนผ่านไปอย่างอยากรู้อยากเห็น ไปรษณีย์หญิงเหลือบตาขึ้นมองดูจากกองจดหมายที่กำลังคัดเลือกใส่ตามช่องอยู่ เมื่อจิมก้าวเข้าไป หล่อนร้องทักฮัลโหลเสียงใส ผมกำลังตามหาผู้ชายนามสกุลควินคอน คิดว่าคุณอาจจะให้ข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเขาได้บ้างควินคอนเหรอ หล่อนเลิกคิ้ว ไม่เห็นมีใครที่นี่นามสกุลอย่างนั้นเลยสะกดยังไงล่ะคุณ ก่อนที่เขาจะทันตอบ ผู้หญิงคนนั้นก็ทำจดหมายที่อยู่ในมือร่วงตกลงไปบนพื้น จิมแน่ใจว่าเขาเห็นฉบับหนึ่งคือที่เขาส่งกลับไปโรงเรียนก่อนที่เขาจะเดินทางมา ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นก้มตัวลงเก็บจดหมายพวกนั้น เงาสีน้ำตาลเข้มก็พุ่งปราดข้ามพื้นห้องไป เพียงแวบเดียวที่เห็น เขาอยากจะคิดว่ามันเป็นท่าขนาดมหึมาที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วของแสงฟ้าแลบ นายไปรษณีย์หญิงกรีดร้องด้วยความโกรธเดินปังๆไปที่ประตูแล้วก็กลับมา ตัวนิ่ม หล่อนบอก ไอ้ตัวเจ้ากรรมนี่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้มาตั้งแต่หลายเดือนเต็มทีละไม่เห็นมีใครทำอะไรมันได้สักทีบ้าแท้ๆเชียว หล่อนจัดแยกจดหมายใส่ลงตามกล่องต่อไป ผมคิดว่าคุณพลาดไปฉบับหนึ่งนะครับ จิมบอก หล่อนไม่ได้เก็บคำตอบแบบฝึกหัดของเขาขึ้นมาด้วย นายไปรษณีย์หญิงก้มลงกวาดตามองที่พื้นห้อง ไม่มีแล้วเก็บขึ้นมาหมดแล้ว ไหนคุณว่าคนที่คุณต้องการนามสกุลอะไรนะ จิมชะโงกหน้าเลยเคาน์เตอร์เข้าไป ก้มมองดูพื้น เขาแน่ใจแต่ก็ไม่มีจดหมายหลงเหลืออยู่ที่พื้นห้องเลยจริงๆไม่มีซอกมุมอะไรที่มันจะพลัดเข้าไปบังสายตาได้ด้วย เออควินคอนครับ จิมกล่าวช้าๆแต่ไม่แน่ใจว่าผมจะออกเสียงถูกต้องหรือเปล่า แต่จากตัวหนังสือก็น่าจะออกเสียงอย่างนั้นละฮะ ที่เฮนเดอร์สันนี่ไม่มีใครนามสกุลนี้แน่ๆ เอิมเดี๋ยวก่อนนะ ตลกดี สักเดือนหนึ่งมานี่เห็นจะได้ ฉันเห็นซองหนึ่งออกไปจากที่นี่ในนามคล้ายๆที่คุณว่านี่แหละ ที่มุมซองบนซ้ายมือ ยังคิดอยู่เลยว่าชื่อตลกดี ใครใส่เข้าไปแต่ก็ไม่เคยรู้ว่ามีใครใช้ชื่อนี้สกุลนี้หรอกนะ ทำไมคุณถึงมาหาเขาที่นี่ล่ะ คงเป็นเพราะผมได้รับไปรษณีย์ที่คุณเห็นนั่นแหละ เอ ถ้างั้นคุณลองไปถามมิสเตอร์แฮนดูดู อาจจะพอได้เค้าอะไรบ้างนะก็ทำหนังสือพิมพ์อยู่ห้องติดกันนี่เองแหละ แต่ฉันเองอะนะแน่ใจเลยว่าเมืองนี้ไม่มีใครชื่อหรือว่านามสกุลนี้แน่นอน ที่นี่มีหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอฮะ ไปรษณีย์หญิงหัวเราะ เราเรียกมันกันเองแหละมิสเตอร์แฮรัตน่ะแกเป็นเจ้าของธนาคารกับไร่ใหญ่แกทำเรื่องพิมพ์เป็นงานอดิเรกแจกฟรีไม่มีอะไรนักหนาหรอกคุณ แต่ทุกคนในเมืองก็อ่านกัน ทุกวันเสาร์ก็จะมีออกมาฉบับหนึ่งอย่างสม่ำเสมอส่วนไอ้นี่น่ะรายวัน เธอชูแผ่นโรเนียวตัวหนังสือเลอะเลอะ พออ่านออกแผ่นหนึ่งให้ดู จิมมองดูผ่านๆแล้วก็มุ่งออกประตูไป ขอบคุณนะครับ ขณะที่เขาก้าวออกไปสู่แสงแดดฤดูร้อน มีอะไรบางอย่างสะกิดสมอง ทำนองว่าเขามองข้ามอะไรไปบางอย่าง แต่นึกไม่ออกว่าอะไร นึกเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่นั่นเอง เลยต้องพยายามปัดมันให้พ้นจากความคิดไปก่อน จนกระทั่งเขาก้าวเข้าไปในสำนักพิมพ์จึงได้นึกออก กระดาษพิมพ์แผ่นนั้นนั่นเอง เทคนิคการพิมพ์คล้ายคลึงกับบทเรียนทางไปรษณีย์ที่เขาได้รับอย่างยิ่ง หมึกพิมพ์สีม่วงอย่างเดียวกัน แผ่นกระดาษยับยับ แต่คงไม่มีอะไรเกี่ยวโยงกันหรอก พิมพ์แบบนี้ที่ไหนๆก็คล้ายกันทั้งนั้นแหละ มิสเตอร์แฮร์รัสร่างเล็กท่าทางใจดี
ควินคอน
แกย้ำชื่อที่จิมบอก ทำท่าครุ่นคิด
ไม่มีนะคุณ ไม่เคยได้ยิน ชื่อแปลก ถ้าเคยได้ยินต้องจำได้แน่ๆ
จิมรู้ดีว่าถึงจะสอบถามต่อไปก็คงเสียเวลาเปล่า คงจะต้องมีอะไรผิดพลาดที่ไหนสักแห่งเป็นแน่ ข้อมูลอย่างที่เขาได้รับจากบทเรียนทางไปรษณีย์เหล่านั้น คงไม่ออกไปจากเมืองที่ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งอย่างเมืองนี้แน่ เขามองดูแผ่นข่าวข้างเครื่องพิมพ์ดีดยี่ห้อวูสต็อกโบราณโบราณบนโต๊ะทำงานรกๆของมิสเตอร์แฮร์รัส หนังสือพิมพ์ของคุณเข้าท่านะครับ เจ้าของสำนักพิมพ์หัวเราะ
ก็ ไม่มีอะไรนักหนาหรอกคุณ ผมทำด้วยความสนุก พวกเราที่นี่ก็ชอบอ่าน พอได้รู้ว่าหมูของมิสซิสแครีหาย ลูกพวกบ้านดอริอุสเป็นไอกรนอะไรเทือกนั้นแหละคุณ ทำให้เมืองเรามีชีวิตชีวาขึ้น
รับทำงานให้คนอื่นด้วยหรือเปล่าครับ อย่างเช่นงานพิมพ์หรือว่างานโรเนียว
ถ้ามีใครต้องการให้ทำก็ทำ แต่ไม่มีใครจ้างมาตั้งสามปีแล้ว
จิมกวาดตาค้นหา เจ้าวูสต็อกเป็นเครื่องพิมพ์เครื่องเดียวในห้องนั้น ผมเห็นจะต้องไปแล้วครับ แต่อยากขอความกรุณา เอ่อ ขออนุญาตใช้เครื่องพิมพ์ดีดของคุณสักหน่อย จะฝากข้อความไว้ที่ที่ทำการไปรษณีย์เผื่อควินคอนจะแวะมา
เชิญตามสบายเถอะคุณ
จิมนั่งลงตอกพิมพ์ดีดเสียงอึกกระทึกเครื่องนั้น ส่วนมิสเตอร์แฮร์รัสเดินเข้าไปทำธุระหลังร้าน เขายัดกระดาษพิมพ์ข้อความของเขาใส่กระเป๋า ใจนึกเสียดายที่ไม่ได้เอาบทเรียนติดมาด้วยสักแผ่นหนึ่ง ขอบคุณนะครับ จิมร้องบอกเจ้าของสถานที่ หยิบแผ่นข่าวล่าสุดยัดใส่กระเป๋ามาด้วยอีกแผ่น ระหว่างทางกลับบ้าน เขาพิจารณาดูแผ่นข่าวนั้นจนจำมันได้ขึ้นใจ แต่ก็ยังไม่พลีพลามสรุปจนกระทั่งถึงบ้าน จากสถานีรถไฟเขาโทรศัพท์เรียกแฮงลูกจ้างงานในไร่ของเขาให้เอารถมารับ ระยะสิบไมล์จากสถานีถึงบ้านดูราวกับสักร้อยไมล์ ในที่สุดเมื่อเขาเข้าห้องได้ ก็รีบคลี่กระดาษพิมพ์สองแผ่นที่เอามาด้วยเทียบกับกระดาษบทเรียน ไม่ผิดแน่ ออกมาจากเครื่องแหล่งพิมพ์เดียวกันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่กร่อนความคมตัวใดเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยน มิสเตอร์แฮร์รัสเป็นคนทำสิ่งพิมพ์พวกนี้ ถ้าเช่นนั้นมิสเตอร์แฮร์รัสก็ต้องเป็น เอ็ม เอช ควินคอน แต่ทำไมเขาจะต้องปฏิเสธ ทำเป็นไม่รู้จักควินคอน ทำไมต้องไม่รับว่าตนเป็นเจ้าของตำราเรียนพวกนั้น สี่ทุ่มคืนนั้น มิสเตอร์แมคคาฟี่เอาจดหมายมาส่งให้จิมเป็นพิเศษ
ปกติฉันไม่ส่งจดหมายใครดึกดื่นขนาดนี้หรอกนะ
แกบอก
แต่ฉันอยากให้ฉบับนี้ถึงมือเธอเร็วๆ เพื่อว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญ เช่น ได้งานทำหรืออะไรเถือกนั้น จากมิสเตอร์ควินคอนล่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณมากๆลุงแม็ก จิมรีบกลับเข้าห้องฉีกจดหมายออกอ่าน มิสเตอร์วาร์ดที่รัก ความก้าวหน้าของคุณในเรื่องการประสานพลังงานเป็นไปด้วยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันพอใจมากกับการทำแบบฝึกหัดบทที่สิบของคุณ ซึ่งฉันเพิ่งได้รับ มีโอกาสพิเศษอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งฉันยินดีเสนอให้แก่คุณ มีการติดตั้งเครื่องประสานพลังขนาดใหญ่เครื่องหนึ่ง ที่จำเป็นต้องซ่อมแซมบางส่วนก่อน ฉันเชื่อว่าคุณมีความรู้เพียงพอที่จะทำงานกับเครื่องนี้โดยมีผู้ดูแลแนะนำ ซึ่งเรามีพร้อมให้คุณแล้ว คุณจะได้ประสบการณ์มีค่าเป็นกำไรแน่นอน การติดตั้งเครื่องดังกล่าวอยู่ห่างเมืองเฮนเดอร์สันออกไปเล็กน้อยประมาณสองไมล์ บนถนนปาเมอร์ คุณจะพบโรงงานเครื่องกลไกฮอร์ทัส การซ่อมจะเป็นด่วนมาก คุณเป็นนักเรียนที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงที่ต้องการมากที่สุดที่สามารถรับโอกาสนี้ได้ คุณอาจจะได้ทำงานถาวรอันมีค่าต่อไปก็ได้ เพราะฉะนั้นฉันขอร้องให้คุณมาทันที ฉันจะคอยพบคุณที่โรงงาน นับถือ เอ็ม เอส ควินคอน จิมนั่งอยู่บนเตียงเป็นเวลาช้านาน จดหมาย แผ่นพิมพ์เรียงรายอยู่ตรงหน้า สิ่งที่เขาแค่อยากรู้ธรรมดาธรรมดากลายเป็นปัญหาซับซ้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ใครคือ เอ็ม เอช ควินคอน ก็น่าจะเห็นได้ชัดแล้วว่ามิสเตอร์เฮรัส ในธนาคารผู้พิมพ์หนังสือพิมพ์บางเวลาผู้นั้นต้องเป็นควินคอนแน่ๆตำราเรียนทางไปรษณีย์ผลิตจากเครื่องพิมพ์ดีดของเขา การที่จะมีเครื่องพิมพ์ดีดสองเครื่องที่มีตัวอักษรบกพร่องเหมือนกันเปี๊ยบตั้งห้าตัวนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ และฮารัส ถ้าเขาคือควินคอน จะต้องเขียนจดหมายฉบับนี้ก่อนหรือหลังจากการพบกับเขาไม่นาน จดหมายฉบับล่านี้ก็พิมพ์โดยเจ้าเครื่องวูสต็อกโบราณนั่นเหมือนกัน ใจหนึ่ง ก็ออกรสชาติสนุกกับความลึกลับนี้ แต่อีกใจหนึ่ง ก็ออกจะสังหรณ์ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ชั่วร้ายแฝงอยู่ แต่แล้วเขาก็ต้องหัวเราะออกมาดังๆที่ตัวเองระแวงภัยเกินไป จิมลงมือจัดกระเป๋า มีรถขบวนเที่ยงคืนที่เขาจะกลับไปที่แฮนเดอร์สันได้ทัน ค่ะก็ จบ ตอนที่สองไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนหน้าตอนสุดท้ายมาฟังกันค่ะว่า เรื่องราวที่จิมจะไปเจอนั้นโรงงานหรือว่าโรงเรียนสอนที่ว่านั้นเป็นอะไรอย่างไงหน้าตาเป็นยังไงและจิมจะเจออะไร มาฟังบทสรุปตอนสุดท้ายของบทเรียนทางไปรษณีย์ผลงานแปลสำนวนของคุณเนื่องน้อยศรัทธากันในตอนหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขการฟังและพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ